เลยนะ ครับ ครับสวัสดีครับ วันนี้ผมนะครับ ในฐานะหัวหน้าพรรคแล้วก็ได้มา ดูพื้นที่ที่อำเภอสามเงาจังหวัดตากกับสสเราเขต1จังหวัดตากนะครับแล้วก็คุณเพชรกรุณพลนะครับ
ครับ
รองโฆษกพรรคก้าวไกลนะครับ วันนี้เนี่ยเราก็ไปดูพื้นที่ในหลายตำบลนะครับที่ได้รับผลกระทบจาก ภัยน้ำท่วมนะครับสองประเด็นหลักที่เราดูพูดคุยกันวันนี้นะครับก็คือว่าหนึ่งเนี่ย ก็มาดูว่า มันควรจะมีมาตรการในการเยียวยาฟื้นฟูนะครับ ให้กับพี่น้องประชาชนที่รับผลกระทบเฉพาะหน้ายังไงบ้างนะครับอีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญมากๆที่จะต้องแก้ปัญหาในระยะกลางและระยะยาวก็คือว่า ก็ได้มอบหมายนะครับได้ให้สส จังหวัดตากเนี่ยวันนี้เราก็ได้พูดคุยหารือกันเบื้องต้นกับผู้นำท้องถิ่นนะครับไม่ว่าจะเป็นอบต.กำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับในหลายๆตำบลนะครับว่าเราควรจะมีการมาออกแบบวางแผนการบริหารจัดการน้ำในพื้นที่ร่วมกันเพื่อผลักดัน ข้อเสนอให้เป็นเอกภาพนะครับ
ครับ สวัสดีครับ ก็ขอบคุณทีมงานนะครับ ทั้งหัวหน้าพรรคและก็คุณเพชรนะครับที่มาร่วมกันวันนี้นะครับ ก็ วันนี้เราได้พูดคุยหารือนะครับกับ พี่น้องประชาชนนะครับ ทั้งผู้นำท้องถิ่นทุกระดับเลยนะครับ ก็คิดเห็นเป็นในเรื่องเดียวกันว่าเราจะต้องร่วมมือกันครับ แก้ไขปัญหาน้ำท่วมนี้อย่างถาวรนะครับ ด้วยการ จัดการบูรณาการทั้งลุ่มน้ำเลยครับ ทั้งเส้นแม่น้ำวังทั้งหมดนะครับ วันนี้เรารู้แล้วครับว่าน้ำมีปริมาณเท่าไหร่ นะครับ มาเท่าไหร่ แต่การที่เราจะระบายพร่องออกไปนะครับ มันติดขัดตรงไหนนะครับ ก็มีข้อเสนอแนะคิดเห็นที่เป็นประโยชน์มากในวันนี้นะครับ ก็พยายามที่จะรวบรวมปัญหาทั้งหมดนะครับ กรุ๊ปเป็นเรื่องเดียวกันนะครับ แล้วก็ช่วยแก้ไขให้ทั้งหมดนะครับ ในส่วนของเรื่องการเยียวยาก็อยากจะให้มันเหมาะสมกับ การลงทุนของพี่น้องเกษตรกรกับความสูญเสียของเขาที่ทุกวันนี้อาจจะยังไม่ครอบคลุมทั้งหมดนะครับ อย่างเช่นยกตัวอย่างเช่นนะครับ ปลูกข้าวโพดเนี่ยครับ1 ไร่นะครับ เก็บเกี่ยวได้ก็หลักหมื่น 20,000เนี่ยครับ แต่การเยียวยาของภาครัฐในวันนี้ก็อยู่ที่ 1,000 อย่างเงี้ยครับ ก็อยากจะ แก้ไขในตรงนี้ด้วยนะครับ พี่เพชรว่าไงบ้างครับ
การลงพื้นที่วันนี้ครับก็มา ดูถึงการเยียวยาที่หัวหน้าได้บอกไว้แล้วนะครับแล้วก็การแก้ปัญหาในระยะกลางและก็ระยะยาว ซึ่งเราก็เห็นแล้วนะครับว่าในภาคเหนือเนี่ยก็ในหน้า ฤดูมรสุมก็ท่วมทุกปี แต่ในหน้าแล้งน้ำเองก็ไม่เพียงพอกับการใช้ทำการเกษตร เราก็เลยมาหาถึงปัญหาที่ต้นตอนะครับในการแก้ไข แล้วก็ได้พูดคุยกับทางตัวแทนของประชาชนในส่วนท้องถิ่น ก็จะนำปัญหานี้นะครับในฐานะฝ่ายค้านเชิงรุก เราเองก็จะพยายามผลักดันให้รัฐบาลได้รับทราบถึงทางแก้ปัญหาของพรรคก้าวไกล ที่จะได้ช่วยเหลือพี่น้องประชาชนไม่ใช่ทำงานในฝ่ายค้านเพื่อค้านอย่างเดียว แต่เราจะทำงานในฝ่ายค้านที่เป็นเชิงรุก แล้วก็ช่วยแนะนำปัญหารวมถึงแก้ปัญหาเพื่อพี่น้องประชาชนร่วมกับรัฐบาลครับ
โค้งก็ต้องไปดู
ก็อยู่นี่แหละรออยู่
ตรงเคยได้ยินนะยายโค้ง ผมจะบอกให้ในห้องนี้พังแล้วพังอีกซ่อมแล้วซ่อมอีกไม่จบไม่สิ้นไง
ไอ้วันที่พังอ่ะผมอยู่ตรงที่พังเลยยืนอยู่ตรงนั้นแหละครับยืนอยู่ตรงที่พังนั่นแหละ
แล้วไอ้ตรงไร่ห้องถ้าพังแล้วมันกระทบหลายหมู่บ้านเลย
คืออย่างนี้พี่
วัน
นั้นไปถ่ายไม่ใช่เหรอ
คือถ้าไล่ห้องไม่พังมันจะไม่เข้าบ้านนี้
แม่ยางอยู่เนี่ยพังงานแม่ยาง
ตรงนี้ก็ต้องเข้า
ใช่แต่คนทางนู้นเขาก็มองว่า ช่วยเอาน้ำไปหน่อย พอมันแตกใช่ไหมสมมติก็เบาคือน้ำกระจายเพิ่ม
ใช่
ครับ
แต่ว่ามัน
อันนี้ผมเข้าใจสุดท้ายแล้วมันก็มาถ่ายเทความเดือดร้อนกันไปทั่วเลย120 วันได้แค่ไหนก็แค่นั้น แล้วก็คิวใหม่อีกที่นึงขอก็ไปทำใหม่
คือมันเป็นบางจุดที่ล่อแหลมเท่านั้นเอง
มันเลยไม่มีโครงการที่แบบเฉพาะเจาะจงว่าแม่น้ำวังนะขุดลอกให้เรียบร้อยเนี่ยครับ
แต่เมื่อปี 65 ได้สำรวจไปในตำบลยกบัตรประมาณ 22-23 จุดนะ
ครับ
ที่เราจะขุดลอก
นี่อย่างเงี้ยรูปอันนึงเนี่ยอำนาจการจัดการงบในการขุดลอกไม่ต้องอยู่ท้องถิ่น
ใช่ต้องให้ท้องถิ่นทำไปเลยครับ
แล้วสอง
ครับโอ้โหเละเลยเนาะ
เละเลยดูบ้านดูเสาบ้าน
ที่ <laughs> วันนั้นเรือคว่ำตรงนี้
เนี่ยพี่เห็นไหมที่
ตรงนี้แรงมากเลยเนาะ
ตรงหลุมน่ะที่พี่จะลงน่ะ
ใช่โอ้โหไม่ถั่วถ้าลงไปอ่ะ
ดูเสาบ้านเนี่ย ที่ลงไปอ่ะ
พังอีก
เราไม่ทำก็ไม่ได้มันไม่มีทางสัญจร
หมดทุกปี
แล้วที่ถ้าเป็นเมื่อก่อนเลยมันเป็นยังไง
น้ำหลาก
ก่อนที่จะก็คือ
มันก็แบไปหมด
แบนไปเลย
ครับแบนแต่ว่าแต่ก่อน
ไม่มีคันดินยังไม่มีอบตจะ
อดีตธรรมชาติ
คือคันดิน
ท่วมทุกปี
ทีนี้
แต่หลังมาเราแก้ไขปัญหาที่ท่วม
คือก่อนหน้านี้สัก 20-30 ปีเนี่ย แหล่งน้ำมันไม่ได้ตื้นเขินขนาดนี้ ทรายมันไม่ได้เยอะแยะอย่างนี้มันก็ทำให้ตื้นพอตื้น
คือตอนนี้มันกลายเป็นน้ำมันไม่มีเนี่ยมันไม่มีร่องน้ำเลยเนี่ยเพราะเราเห็นเนี่ยเห็นกอเห็นอะไรพวกนี้ครับ ปกติมันลึกลงไปเยอะ
ครับ
เดี๋ยวนี้ตื้น
ครับ อ้าวนี่ถ้าน้ำเยอะๆใช่ไหมมันก็เข้าไร่บ้านนี้
เข้า
ที่ว่าเนี่ยปั๊มอะขึ้นหมดเลยดิ
แต่เราก็บล็อกคือการเอากระสอบทรายทุกปีมันต้องทำทุกปี
โอ้โห
กี่ปีแล้ว ท่วมมากี่ปีแล้ว
ปีแล้วก็ท่วมปีนี้ก็ท่วมมันอ่ะ
ย้อนไปกี่ปีแล้ว
2-3 ปี2 หลายปีแล้ว
54เหนื่อยเนาะลำบากเนาะ
โอ้ลำบากขนาด
ครับ
คนแก่นี่ก็หาเราจะไปสองกินก็ไม่ได้
ครับ แล้วตอนนี้ทำครัวได้ยัง
ทำกับข้าวนะได้แล้วแห้งเลย
แล้วน้ำดื่มน้ำกินอะไรกินมีปะ
น้ำมีนิดหน่อย
เดี๋ยว
ไม่ได้ทะลุไปนู้นยังไม่ทันทะลุของกันแต่ปีที่แล้วทะลุ
ที่ตำบลวังจันทร์นะครับ จังหวัดตากนะครับ ตรงนี้เขาเรียกว่าวังโพ น้ำจริง ๆนะครับ ที่เราเห็นเนี่ยตรงนี้ไม่ใช่นะครับ น้ำจริงๆ คือโค้งนะครับแม่น้ำวังเนี่ยนะครับจะโค้งไปนู่นครับ ทีนี้ด้วยความที่น้ำมาเยอะนะครับ ก็กัดเซาะถนนจนขาด ทำให้เกิด ดูเหมือนจะเป็นแม่น้ำสายใหม่นะครับ แต่จริงๆไม่ใช่ อันนี้คือการ ท่วมที่ประชาชนหมดเลยนะครับ รวมๆประมาณ 2,500 ไร่อยู่ตรงนี้ครับ ที่หายไปตรงนี้ก็เป็นป่าต้นสักทั้งหมดเลยนะ มูลค่าเยอะมากเลย แล้วก็ ชาวบ้านก็จะปลูกพวกผลไม้ส่งออกเยอะครับ เช่นฝรั่งกิมจูนะครับ กล้วยไข่ กล้วยไข่ที่ดังๆนะครับ ตอนนี้สูญเสียหายหมดเลย เมื่อกี้ที่เดินลงไปเก็บฝรั่งก็คือลูกแตกหมดละครับ
อ๋อคือว่า มันล้นทั้งผืนเลย
เลขตรงนี้มัน
แต่ว่า ตรงกลางเนี่ย
ตรงนี้ก็คือเป็นเนี่ยตรงที่เราผ่านมาเมื่อกี้ที่เป็นข้าวโพดทั้งหมดนะครับ ที่มันเหลืองๆนั่นคือตายน้ำท่วมมิดข้าวโพดหมดเลยครับ ตรงนี้ก็คือน้ำจุดแรกที่ว่าไร่โฮงที่พัง น้ำจะทะลักเข้าพื้นที่ไร่นาของชาวบ้านเนี่ยรวมแล้ว 7,000 ไร่ครับ